สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Squid Game ที่ toxic และกวนส้นตีนที่สุดในโลกครับเกม ถ้าถามว่ามัน toxic ยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูชื่อห้องแต่ละห้องที่คนไทยสร้างกันครับกากชื่อห้องแรกก็โคตรเกรียนแล้วนะครับทุกคนห้องต่อไปเขายังช่วยนะครับคนไทยใครไรคนไทยเข้ามาดิโคตรเกรียนและที่สำคัญมันเปิดไมค์ได้ครับทุกคนผมบอกเลยว่าข้างในเนี่ยยังเดือดและยัง toxic ตอนนี้ห้องที่มีคนเยอะๆก็กำลังเล่นแล้วก็ล่าเงินรางวัลกันอยู่นะครับเดี๋ยวห้องไหนเล่นจบก่อนเราไปลุยและไปปั่นกันครับทุกคน ห้องไทยแลนด์เล่นจบแล้วครับทุกคนก็จัดไปดีครับได้ห้องแล้วครับทุกคนและนี่ก็คือเหล่าผู้ล่าเงินรางวัลทั้งหมดนะครับเป็นคู่แข่งของเราทุกคนเลยหรือศัตรูของเรานั่นเอง
ยังเหลี่ยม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 
คิวแบงค์ว่าคิวแบงค์ว่า
เหลี่ยมคือ อย่างโง่ไอ้เหี้ย
เขาจากบอกเก่งเขาจากบอกเก่ง
อย่ามันเหลี่ยมเกินเหลี่ยมเกิน
เอ้ยแบงค์เหลี่ยมอ่ะแบงค์เหลี่ยม
เดือดตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มเดือดตั้งแต่หน้าล็อบบี้เลยครับทุกคน โอ้ยมันแรปด่ากันทุกคนเราออกจากตรงที่เขาเปิดไมค์กันก่อนดีกว่าหูกูจะแตกมาแล้วครับผมทุกอย่างที่เดือดๆเอามาลงในเกมกันให้หมดเลยระหว่างเล่นเกมมันก็เปิดไมค์กันได้ด้วยนะครับเพราะงั้น in game เนี่ยก็เดือดไม่แพ้ล็อบบี้แน่นอนเอ้ยด่านอะไรวะเนี่ยอ๋อด่านนี้ให้ระวังหินที่จะแตกครับผมเราต้องกระโดดหาหินที่ปลอดภัยไปเรื่อยๆแล้วมันผลักกันได้ด้วยนะมาดิโดดมาดิโดดมาดิ โดดมาดิผลักหล่นไปเลยก็มาดิครับเอาด้วยเปล่านายอ่ะ
มาดิแม่
โอ้ยใจเย็นนายเราพูดดีๆ <laughs> แค่ทักทายแค่แหย่นิดหน่อยเองเขาเดือดจัดเลยทุกคน
เฮ้ยแผ่นมึงแตกนะระวังนะ
ใช่เปล่าเหลือ1 นาทีกว่า
ลองดูลองดู
เราขอไปอยู่ด้วยได้ปะ
มาดิมาดิลองดูลองดู
นายจะไม่ตีเราปะ
เอ้ยเอ้ยผมก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
จริงเปล่า
มาดิมาดิจัด
เอ้ยไม่น่าใช่ว่ะกูดูทรงแล้วกูหนีมึงดีกว่า เฮ้ยตามมาทำไมคิดถึงกันเหรอ
เอ้ย เออ
เฮ้ยเหี้ยใครตีกูอ้าว
เอาหลังเข้านะ
ห่วงหน้าไม่ระวังหลังก็แตกไปดิครับ กายหงิดแตกแต่ด่าแรกเลยทุกคนโดนหวดหัวแตกเลย ไปหาห้องอื่นต่อทุกคนมาแล้วครับทุกคน เราต้องไปกด ready ตรงกลางก่อนนะครับมาครับทุกคนเรามาแก้มือกันใหม่โอ้โหเดือดตั้งแต่เริ่มเลย โอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทุกคน แฟลชประกายแสงเมื่อกี้เห็นป่ะโปรด้วยทุกคน เฮ้ยทำไมมันจ้องนานจังวะสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนอย่าทุบกันนะ AIOU เกมนี้คือแบบมันห้ามขยับยันเมาส์เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบทุกคนเกือบ เหลือ1 นาทีครับยังทันอยู่ห้องนี้มันมีโปรอ่ะทุกคนจะชนะยังไงวะ เฮ้ย โอ้ยหน้ามึงแปลกๆนะหน้ามึงแล้วกูหลอนว่ะยิ้มยังหลอนไป ฮะอันแน่ยิ้มมองกันหน่อย ไอ้เชี่ยมึงไวเกินเกือบตายรอยยิ้มเซ็กซี่เหลือเกินเข้าไปเลย มาแล้วจ้า รอดแล้วครับทุกคนเฮ้ยนี่คือมีคนรอดแค่นี้เหรอทำไมเราเหลือแค่3คนเองเหรอ
มีสี่มันมามันอยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่ดูนู่นมันไม่ไปมันไม่ขยับเลยนั่นน่ะ
อ้าวและโปอะ
ตายแล้วไงบินโง่ตายที่เหลี่ยม
โปตายโอ้โห มึงใช้โปแต่มึงตายมึงโง่ไปไหม
จริงมันโง่จริง
<laughs> โคตรเกรียน toxic โปมีครบในเกมนี้เอาว่ะทุกคนเหลือ3คนตั้งแต่ด่านที่2เลยโปตายไปแล้วด้วยแบบนี้เรามีลุ้นเฮ้ย เราเหลือ3คนน่ะเราว่าไงกันดีเพื่อน
ยังไงดี
อ้าวกูถือไม้มาเพื่อนเอาไปหน่อย
อะไรเพื่อนเราเกรงใจ
เราซีกันแต่ว่า ผัดกันถือแล้วกันเพื่อนนะในห้องนี้รู้สึกอบอุ่นดีกว่า3คนนี้ไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่
ใช่ ไอ้เกรงใจไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่อยากได้
ผมก็ไม่อยากได้อย่ามาเบอร์27นายตีกันเองเชื่อเรา
กูไม่อยากได้เออเหี้ย
เอาเลยเพื่อน โอเค
กูไม่อยากได้
อีก5 วิหมดเวลาเพื่อนโชคดีเพื่อน โชคดีเพื่อนเอ้ยหวดไม่โดนเอ้ยตาย <laughs> เหลือ2คนแล้วเว้ยเฮ้ยนี่ด่านอะไรอ่ะไม่เคยเล่นเหลือกัน2คนแล้วว่ะเพื่อนขึ้นไปก่อนแล้วกัน อ่ะกดเลยแล้วกัน คืออะไรวะกดแล้ว
เนี่ยบอกได้เป็นไง
เอ้ยคืออะไรอ่ะ
แต่ว่าสีอะไร
ไม่รู้เรายังไม่รู้เลยเกมทำอะไรได้ คือไงอ่ะคือถ้ามันจะมีระเบิดอันนึงเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อวัดดวงสินะโอเคเพื่อนสีเขียวแล้วกันไป
เราเชียร์อะไรอยู่แล้วสีเขียว
โอเคเอานี่อะไรคาตู้เลย เอ้ยมีคนรู้ด้วยว่าเป็นกายหงิดโอ้โหอดแชมป์เลยว่ะทุกคน2ตาแล้วก็ยังอดแชมป์โอ้โหคนนี้ได้40 ล้านเลยนะครับเกมที่3ครับทุกคนเกมสุดท้ายแล้วมาเกมสุดท้ายเราจะได้แชมป์หรือเปล่าโอ้โหครับพี่ครับพี่ผมไม่กดแล้วครับ
ไอ้กดดีสับ
โอ้โหเดือดกันเกินผมขอออกจากวงล้อมแห่งการด่าแล้วมาคุยกับคุณผู้ชมก่อนดีกว่าโอเคเกมสุดท้ายแล้วนะครับเกมสุดท้ายนี้เราจะเจอเกียร์ไหมเจอโปรไหมและเราจะไปได้ถึงรอบที่เท่าไหร่มาดูกันครับ แต่เกียร์นี่น่าจะเจอทุกตาครับผมแม่ง ด่ากันทุกเกมมาแล้วทุกคนด่านแรก น่าจะเป็นด่านหนีคนที่มีระเบิดนะครับ
เฮ้ยด่านนี้เล่นไงวะเฮ้ยด่านนี้เล่นไงอ่ะ
ผมได้ยินเสียงระเบิดมาทุกคนเราต้องไปจุดสูงสุด
วิ่งหนีพ่อมึง
ใจเย็น อย่าเพิ่งเปิดพ่อกัน โอเคเอ้ยอันนี้คือเราแบบพันธมิตรใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พันธมิตรพันธมิตร
เฮ้ยของจริงว่ะมิตรภาพเกิดขึ้นได้ในเกมนี้กูเหลือจะเชื่อ
ขออยู่แก๊งด้วยนะครับ
ครับผม ชื่อแก๊งว่าอะไรดี
เยอะไปหรือเปล่าบางที
เฮ้ยก็ได้อยู่นะถ้าเกิดมีคนถือระเบิดขึ้นมาเอาไงดีเอาว่ะทุกคน
お前はもう死んでいる。
มันเฮ้ยระเบิดมาแล้ววงแตกจริง โอเคเรานิ่งอยู่เรานิ่งอยู่ <laughs> เฮ้ยเรายังนิ่งกันอยู่อ่ะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดเพื่อนสุดยอด <laughs> มิตรภาพเกิดขึ้นอีกแล้วทุกคนเหลือลูกเดียวแล้วป่ะระเบิดลูกนั้นอะตรงมุมนู้นเลยเอาละครับไอ้นี่จะรอดเฮ้ยมึงเหลี่ยมกูไม่ที่สุดท้ายไม่ มึงเหลี่ยมกูเวทีสุดท้ายเหรอเพื่อนผมว่าน่าจะหามิตรภาพจากเกมเหลี่ยมๆนี้ไม่ได้ว่ะอุ้ยดูดูดูวงแตกวงแตกวงแตกเฮ้ย
วงแตกกันวงแตก
จังหวะนี้แหละทุกคนปลอดภัยโอเคไอคนถือระเบิดอยู่ไหนวะ เจอกันน้อง เจอกันน้องเจอกันครับปูเราลาไปแล้วจ้าตามมาวะมันไม่ตามเรามันไม่ตามเรา กลับที่เดิมทุกคนกลับที่เดิมกลับที่เดิมไม่เอาบัมเบอร์แมนโอเคอุ้ยระเบิดไปแล้วครับเกิดระเบิดเกิดตรงไหนอีก โอเครอดชีวิตไปได้
ยอดเพื่อนสุดยอดแก๊งเราแม่
33คน
สุดยอดครับสุดยอดครับ
งยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่จริงแต่มีคนตบหัวกู
พวกพี่สุดยอดมาก
<laughs> เฮ้ยด่าอะไรแล้วเนี่ยทุกคนไม่เคยเล่น
ขอสีเหลืองหน่อย
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
มันสู้ไว้มันสู้ไว้มันสู้
ผมรู้แล้วเราสีน้ำเงินทุกคนเราสีน้ำเงินต้องแปะสีต้องแปะสี
มันมีสีเหลืองได้ไง
ไปเล่นสีแดงพวกเราสีเขียวเล่นสีแดงตามสีแดงเว้ย
สีฟ้าสู้
มาทุกคนแปะสีแปะสีมีเวลา40วิสีฟ้าต้องชนะหรือสีน้ำเงินวะ
จ้างเลยสีแดงปากแซ่บเอาสีแดงหน่อยเฮ้ย
เอาสีแดงสีแดง
อันนี้ teamwork teamwork
ไปลงมาดีลงมาดี
teamwork
เอาหน่อย
อะไรอะไรไอ้เขียวไอ้เขียวอะไรมันต้องเป็นน้ำเงินให้หมดสีฟ้าจงเจริญเฮ้ยมันมีคนวิ่งตามหลังเราวะ เฮ้ยเราก็ตามหลังมาอีกทีทุกคนสีแดงเป็นน้ำเงินให้หมดครับโอเคน้ำเงินนำโด่งเลยทุกคนนำโด่งเลยเฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
สีเงินกระจายหน่อย วิ่งกันกระจายหน่อยเฮ้ย ไอ้สีแดงสีแดงหน่อยเฮ้ยสีแดงสีแดงเฮ้ยสีแดงสีแดงแหลมแล้ว
สีแดงสีแดงโอเคสีแดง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 น้องสีแดงสีแดงเฮ้ยน้ำเงินจะตายเอา
สีแดงสีแดง
ตู เอารอดเฉย
บอกแล้วสีแดง
พลิกวินาทีสุดท้ายมาดี
เออกระจอกนะ
อุ้ยมึงเปิดกันแรงอีกแล้วเฮ้ยด่านนี้เหมือนในหนังเลยครับด่านเนี้ยที่มันจะดับไฟแล้วก็ฆ่ากัน เราจะเป็นสายบวกหรือว่าสายแอบดีทุกคนก็ต้องสายแอบดีครับตาสุดท้ายแล้วขออยู่นานๆหน่อย
ยินแม่ใครปักหมาขออยากเจอวะเฮ้ย
ว้าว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 
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาว่ะปากหมาซักกันเองแล้วว่ะเฮ้ยนายโอเคป่ะพันธมิตร
ตามนั้นแหละ
โอเคเพื่อน จุ๊บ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 เหม่งจุ๊บเหม่งเพื่อน
จุ๊บ
โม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  เฮ้ยเดี๋ยวเราหันหลังให้นายไม่ใช่หัวกูแตกนะเพื่อน
ไม่เราไม่เรียกอยู่แล้วเกมนี้เราไม่เคยฆ่าใครเลย
เอ้ยคนดีเลยฝากชีวิตไปถูกคนป่าวะ
ฆ่าไม่ได้ด้วย
อุ้ยเปิดไฟด้วยวะเนี่ยเพิ่งรู้
ถูกแล้วคิดถูกแล้ว เดี๋ยวไปอยู่เตียงนู้นนะจะได้ชัวร์
ได้เพื่อนโอเค ถ้ามันขึ้นมาหากูช่วยกูด้วยนะเพื่อน
ได้เดี๋ยวซ้อนเลย
เอ้ยมิตรภาพเกิดขึ้นอีกแล้ว
ยินแม่ใครปักหมาดังวะเฮ้ย
เฮ้ย มันสั่งกันแล้วตบไปทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลย50วิอ่ะทุกคนเปื่อยจัด
10 วิ10 วิวิ่งเล่นเลย
ได้10วิวิ่งเล่นนะโอเคเพื่อนไม่เหลี่ยมกันว่ะมิตรภาพจริงว่ะเพื่อนๆไปได้ป่ะนาย
อ่ะ2ไปเว้ย
ไป ใครจะตายขอหวดหน่อยครับ
แผลว่ะหิวแผลว่ะ
หิวแผลอ๋อหิวแผลอ๋อ
พวกมึงอยู่ไหนวะเพื่อนลูกกระจอก
เสียงใครไม่ใครไม่รู้เอ้าสว่างแล้วรอดถึง19 คนเลย
โอ้ยกระจอกนี่ว่ะเฮ้ย
ควายมันก็แน่พวกเคียน่ะ
โอ้ปากดีเต็มเลยทุกคน
ไม่ได้ขึ้นกูหรอกพวกมึงไม่ได้คุมกูหรอก
อุ้ย
คุง
คนเก่งเยอะแยะเลยแต่คนชนะมีคนเดียวนะด่านที่เราโดนเหลี่ยมเกมแรกดีกว่าทุกคนที่โดนลอยหลัง กูกลัวโดนเหลี่ยมครับ ไปอยู่คนเดียวก่อนดีกว่าทุกคน เอา เอาเหรอเพื่อนเอาเหรอเอาเหรอ โอเคเฮ้ย โอเค ทุกคนถ้าพื้นเราแตกแล้วเราโดดไปเราโดนมันทุบร่วงแน่เชี่ย เอาเลย หล่อลื่นทุกคนอ๋อ
อ้าวใครพูดใคร
ยังไม่ค่อยชอบเกมเลยเท่าไหร่ไปไกลสุดได้แค่อันดับที่2ครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ด่านทำลายมิตรภาพว่ะเดี๋ยวก่อนจะจากกันเรามาดูไอ้พวกนี้กันดีกว่า
เอามาดิ ใจปะล่ะ
มาผมเริ่มก่อนให้คนละผมไปก่อนนะ
ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยเอาว่ะอันนี้ใจจัดทุกคนไปก่อนตัวเปิดว่ะ
ไปคนต่อไปคนต่อไป
เอาแผ่นนะแผ่นนะ
เฮ้ยมีผัดกันว่ะเฮ้ย เอ้ย
เอามาดิ
มีวนเวียนกันเลยอ้าวไอ้นี่หล่อเลื่อนเหมือนกู
เหลือเชื่อ
แต่ไอ้นี่หล่อสะดุด
เหลือเชื่อ
มันไปกันทีละคนจริงว่ะทุกคนแต่เหลือ30กว่าวิแล้วนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเอากูว่าตายหมดโอเคสรุปไม่มีใครชนะเกมที่3แพ้ทุกคนถ้าอยากให้เล่นเกมเหลี่ยมๆนี้อีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับรอบหน้าจะพาทีมงานกายหงิดมาเอาแชมป์
ใครเป็นเหลี่ยมวะไอ้สัตว์นรกเดี๋ยวรู้นะ
ด่ากันแล้วครับผมเรื่องความเหลี่ยม โอ้โหโอเค
เล่น
ไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกัน
เออไม่กูสา
ก็เหลี่ยมกันเกือบทั้งห้องอะ
ทำมานรก
โอ้
เจอครับ
ทำมามึงก็หายสัตว์